สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมศึกฟุตบอลยูโร U21 นะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกลุ่ม A ทางสเปนนะครับถือว่าเก็บชัยชนะได้ 2 เกมติดต่อกันนะครับวันนี้ก็ชนะโรมาเนียถือว่าเป็นการแซงชนะ 2-1 นะครับหลังที่ครึ่งแรกโดนนำไปก่อนนะครับก็เท่ากับว่า 2 เกม 6 คะแนนก็ค่อนข้างการันตีแล้วนะครับว่าเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่แน่นอนนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ 1 หรือที่ 2นะครับก็ไปว่ากันต่อไปในเกมหน้านะครับส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรบ้างก็เริ่มกันที่11ตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งสเปนมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับประตูอัลตูเบ้กหลัง4คนมอสเกราจับคู่ทาริกาแบ็กซ้ายบูเอโนแบ็กขวาปูบิลกองกลาง3คนตูเรนเต้จับคู่เกรากลางรุกตอเร่ปีกซ้ายโลเปสปีกขวาควรลูส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นโจเซฟนะครับเปลี่ยนทีมคนเดียวนะครับสำหรับซานติเดเนียเทนเนอร์ ผู้จัดการทีมนะครับวันนี้ขาดเคราดมาร์ตินนะครับที่เจ็บจากนัดแรกนะครับที่แขนนะครับหรือมือก็ได้จะเรียกตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็จากจังหวะลงที่ผิดท่าไปหน่อยนะครับก็คาดกันว่าเคราดมาร์ตินเนี่ยน่าจะไม่สามารถลงทัวร์นาเมนต์นี้ได้แล้วนะครับบูเอโน่เนี่ยก็เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติคนเดียวในทีมน่าจะลงต่อยาวๆแล้วนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ผิดคาดนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนทางฝั่งโรมาเนียมาในระบบ 4-3-3 นะครับประตูเป็นซาวากองหลัง4คนอักดักจับคู่อีเลียแบ็กซ้ายบอซ่าแบ็กขวาสตาร์ซ่า กองกลาง3คนมีวาลตูราจับคู่ขออภัยนะครับมีวาลตูราในกลางรับแล้วก็ขนาบข้างด้วยกาเมนี่กับเปริอานูปีกซ้ายโปเปสคูปีกขวาอีเลียส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นมันเตอานูนะครับถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยรายชื่อเนี่ยก็สไตล์เดียวกับสโลวาเกียเกมที่แล้วเลยก็คือผมแทบไม่รู้จักเหมือนกันนะครับจะมีสตาร์หรือว่าผู้เล่นที่เล่นในลีกดังๆเนี่ย พอคุ้นชื่ออยู่บ้างเนี่ยผมให้2คนนะครับคือผู้รักษาประตูซาวาเล่นอยู่กับอูดิเนเซ่นะครับแต่ก็ไม่ใช่มือหนึ่งอะไรนะครับแต่ผมพอเห็นชื่อผ่านตาจากการเล่นฟุตบอลแมเนเจอร์มาบ้างแล้วนะครับก็ประมาณนี้ส่วนในเกมรุกเนี่ยก็จะมีดาเรสอีเลียนะครับรายนี้เคยอยู่กับ OGC Nice นะครับในลีกฝรั่งเศสแต่ก็ไม่ได้แจ้งเกิดอะไรนะครับจนปีนี้เนี่ยมาอยู่กับคาตันซาโร่นะครับก็ค่อนข้างที่จะได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับจนเป็นถือว่าเป็น ace ในชุดนี้ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับโรมาเนียนอกนั้นผมว่าค่อนข้างที่จะ no name พอสมควรนะครับอาจจะมีชื่อในประเทศแล้วเราไม่ได้ติดตามก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมจากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยผมรู้ประมาณนี้นะครับถ้าพูดรวม 11 ตัวจริงทั้ง 2 ทีมเนี่ยภาพรวมวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ทีนี้เราก็มาดูที่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับเปิดเกมมาถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะว่าโรมาเนียใช้เวลาแค่4นาทีเท่านั้นนะครับในการออกนำไปก่อนจากจังหวะที่เป็นบอล direct เลยนะครับทีมรองแบบนี้ไม่ต้องมากจังหวะอะไรนะครับแต่ขอมีประสิทธิภาพก็พอซึ่งเขาทำได้นะครับบอซ่าแบ็กซ้ายนะครับวางทะแยงมาแนวลึกนะครับออกขวาเป็นมันติอานูนะครับศูนย์หน้าของทีมถ่างตรงนี้ออกมานะครับนับบอลเก็บได้ดึงลง first touch ดีนะครับลากต่อมาอีกนิดก่อนที่จะตัดสินใจยิงเร็วนอกกรอบเข้าไปเลยนะครับในระหว่างที่สเปนยังตั้งตัวไม่ทันก็เนี่ยออกนำไปก่อน1-0นะครับเกมหลังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสเปนใช้เวลาอยู่ช่วงใหญ่เลยกว่าจะตั้งเกมของตัวเองได้นะครับเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะที่ต่างจากเกมที่แล้วโดยสิ้นเชิงเลยนะครับที่พวกเขามาตั้งเกมในช่วง15นาทีแรกได้ดีแล้วก็นำไปก่อนอย่างรวดเร็ว2ลูกนะครับวันนี้มันก็ ค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับวันนี้ก็ดูจะสติสตังกระเจิดกระเจ้อกันอยู่เหมือนกันนะครับพอโดนนำไปแล้วเนี่ยแต่ก็ พอพ้นมาสัก20นาที30นาทีเนี่ยก็เริ่มจะเป็นเกมที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในแง่ของการครองบอลของเกมนะครับเริ่มเป็นสเปนที่เราคุ้นเคยกันนะครับโดยพูดถึงการครองบอลที่พวกเขาเนี่ยพอกลับมาทำได้ดีแล้วเนี่ยโอกาสยิงที่มีเนี่ยผมก็ยังมองว่ายังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับสำหรับสเปนในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะตันๆเพราะว่า อย่างที่บอกไปพอโดนเร็วเนี่ย game plan มันก็ต้องบอกว่ามันผิดจากแรกที่วางมานะครับสเปนถ้า ยังสกอร์เท่ากันเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาจะค่อยๆเคาะก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแต่พออย่างเงี้ยเท่ากับว่าทีมที่นำไปแล้วเขาจะไปเล่นรับกันหนาแน่นมากขึ้นนะครับซึ่งมันจะไม่มีช่องง่ายๆในการเจาะนะครับก็นั่นแหละครับเป็นครึ่งที่หาโอกาสยิงได้ยากเลยพอโดนนำเร็วไปแบบนี้นะครับโดยโอกาสทองที่สุดเนี่ยจะเป็นนาทีที่26นะครับจากจังหวะที่มาเรียกจุดโทษได้นะครับอีเลียนะครับเซนเตอร์ของโรมาเนียเนี่ยไปถือว่าเสียเหลี่ยมทางทาริก้าที่เติมมาเล่นลูกนิ่งจังหวะนี้นะครับไปดึงทาริก้าล่วงแล้วก็เสียจุดโทษไปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินไม่ให้แต่ VAR ทักท้วงมาไปดูแล้วก็เป็นจุดโทษไปนะครับคนที่รับหน้าที่ยิงจุดโทษเนี่ยเป็นมาติโอโจเซฟนะครับก็พยายามยิงไปทางมุมขวามือของตัวเองนะครับแต่ต้องบอกว่ายิงได้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ายิงมุมป้านออกไปนะครับเท่ากับว่าบอลหลุดเสาแล้วก็พลาดโอกาสที่จะตีเสมอกลับมาของสเปนในเกมเป็น 1-1 นะครับเลยจบครึ่งแรกไปโอกาสนี้โอกาสทองสุดละนะครับ ก็ เลยจบที่ทางฝั่งโรมาเนียเนี่ยนำไปก่อน 1-0 จากประตูที่ออกนำเร็วในต้นเกมนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งของสเปนเนี่ยก็เปลี่ยนตั้งแต่ต้นครึ่งเวลาหลังลงมาเลยนะครับคือส่งราอูลมอโรลงมาแทนมาร์คปูบิลนะครับถอยควรลูลงมาเป็นแบ็คขวานะครับหลังที่ครึ่งแรกนะ เพราะจะบอกอย่างที่บอกไปว่าโอกาสยิงค่อนข้างน้อยกันหมดเลยนะครับในเกมรุกการสร้างสรรค์ก็เลยเนี่ยส่งพวกปีกธรรมชาติลงมานะครับ เอาแบ็คออกไปตัวหนึ่งส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือพาโบตอเร่นะครับออกไปแล้วส่งโรแบร์โตเฟอร์นันเดสนะครับศูนย์หน้าเป็นเรียกว่าหน้าต่ำก็ได้จากเอสปันยอนนะครับลงมาแทนก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งนะครับโดยเปลี่ยนลงมาแล้วเนี่ย ตอนแรกก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะครับพอจะมีเกมที่กระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับโดยเห็นมิติใหม่ๆจากราอูลมอโรที่เลี้ยงกระชากเปิดเข้าไปนะครับแต่ก็จะบอกว่ายังคงไม่เข้าเป้ากับตัวข้างในสักเท่าไหร่นักนะครับจนก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับก็ค่อยนวดแล้วก็ตัวสำรองลงมาเพิ่มอีกนะครับชุด2หลังจากชั่วโมงของเกมผ่านก็เยาเรกิซ่าแล้วก็เคซุสโรดิเกสนะครับแทนเบนาร์ดตูเรนเต้แล้วก็เดียโกโลเปสถือว่าตามตำแหน่งเหมือนกันแล้วก็ชุดสุดท้ายในนาทีที่74ใน15นาทีสุดท้ายเนี่ยก็เอา มาเตโอโจเซฟนะครับที่ ค่อนข้างที่จะเงียบๆเลยแล้วก็เล่นไม่ค่อยมั่นใจด้วยหลังจากที่ยิงจุดโทษพลาดไปแล้วส่งอัลบาโตโมไรโลลงมานะครับก็เนี่ยค่อยๆที่จะดีขึ้นตามลำดับนะครับทางฝั่งสเปนเนี่ยพอเปลี่ยนตัวลงมาแล้วเนี่ยการได้เริ่ม เล่นกับบอลมากขึ้นนะครับทีละชุดทีละชุดผสมกันไปกับสำรองที่ลงมาเนี่ยเริ่มจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับตามจังหวะเกมเลยยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับว่าโรมาเนียเนี่ยเขาดูจะเริ่มยุบมากขึ้นนะครับโอกาสที่ประตูของซาวา ประตูซาวาเนี่ยนะครับที่เริ่มออกแรงเนี่ยก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่นาที60เป็นต้นไปเนี่ยจน ราวๆนาที 70-80 เนี่ยซาวามีถึง5เซฟนะครับจากในครึ่งแรกเนี่ยที่ไม่มีโอกาสที่จะบอกว่าออกแรงเหน่งๆเลยนะครึ่งหลังแป๊บเดียวเนี่ย5เซฟเลยนะครับจนตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าสเปนจะดูตันๆแล้วหรือเปล่านะครับพยายามแทบตายแล้วนะครับทุกอย่างทุกด้านนะครับเกมรุกความจริงเขาก็หลากหลายนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะตื้อๆอย่างเดียวมีมอลโล่กระชากเปิดกระชากเปิด บูเอโน่ทางแบ็กซ้ายกระชากเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกดูว่าจะตันๆแล้วแต่ไปมาเนี่ยมีช็อตยิงไกลด้วยเจาะแนวลึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยคิดว่าเหมือนกับรอเวลาโดนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านซาวาเนี่ยที่ยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับจนในที่สุดเนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมสำคัญสุดๆเลยคือนาทีที่83นะครับบลานูต้านะครับกองหน้าตัวสำรองที่ลงมาแทนคนที่ยิงประตู อย่างมันเตียนูเนี่ย ด้านไปก่อใบแดงขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับซึ่งจังหวะนี้ไม่น่าเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับจากจังหวะที่ไป คือมอสเกราเนี่ยออกบอลไปแล้วนะครับแต่ทางบาดูนต้าเนี่ยไปเล่นนอกเกมใส่นะครับไปแถมก็เลยนั่นแหละครับเรียบร้อย โดนใบแดงแบบถือว่าเสียหายต่อเกมวันนี้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากโดนใบแดงไปไม่นานเนี่ยโดนลูกตีเสมอเลยนะครับ2นาทีถัดมานาที85มอสเกรานะครับคือเป็นการหลังที่เล่นลูกนิ่ง โดนใบแดงก็เล่นลูกนิ่งกันออกมานะครับมอสเกราก็ออกบอล ให้กับเพื่อนด้านข้างเป็นเยาเรกิซ่าที่อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ก็เห็นพื้นที่ตรงนั้นเปิดเหมือนกับว่าทางโรมาเนียเนี่ย กำลังเสียสมาธิกับการโดนใบแดงอยู่เลยตั้งโซนอะไรกันไม่ดีนะครับเยาเรกิซ่าในความจริงจังหวะก่อนนั้นเนี่ยก็มีจังหวะได้ส่องไกลทักทายซาวาให้ได้เซฟไปละนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยก็ถือว่าได้เล็งจ่อๆอีกทีหนึ่งไม่พลาดละนะครับพื้นที่เปิดกว่าเดิมเลยเนี่ยยิงไกลเข้าไปแบบสวยงามเลยนะครับเป็นลูกจรวดปั่นโค้งๆเข้าไปผมว่าลูกนี้สวยๆเลยถ้าใครมีโอกาสได้ดูเปิดไฮไลท์เลยนะครับก็นี่แหละครับ 1-1 กลับมานะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยผมมองว่ามีแต่จะรอเวลาโดนแล้วสำหรับโรมาเนียนะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนาที 88 นะครับสเปนมาแซงเลยนะครับจากจังหวะเคซุสโรดริเกสนะครับ ได้เล่นทางฝั่งซ้ายนะครับตัวสำรองก็ เล่น จังหวะเฉพาะตัวนะครับอาศัยความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยก็ เปิดเข้าไปพอชนะตัวของโรมาเนียมาเปิดปุ๊บเป็นโรเบโตนะครับเบียดชนะเอเลียกองหลังยิงเข้าไปได้นะครับก็เป็นลูกแซง 2-1 นะครับ แล้วเกมหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเป็นว่าสเปนก็ปิดเกมได้สำเร็จด้วยการชนะโรมาเนียไปด้วยสกอร์2-1 แบบหืดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเกมแรกเนี่ยก็ ตอนแรกเหมือนจะง่ายนะครับเกมแรกนำไปก่อน 2-0 โดนสโลวาเกีย ตีมา 2-2 เลยนะครับแล้วก็มาได้ทีเด็ดจาก ทาริก้าโขกชัยในนาทีบาปนะครับวันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับนาทีบาปพอๆกันนะครับ88 วันนี้นะครับก็มาแซงได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ ไม่ง่ายนะครับรูปแบบการเล่นก็ค่อนข้างแตกต่างกันไปจากเกมนัดแรกพอสมควรนะครับกับการที่โดนนำไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วความหลากหลายของเกมสเปนในวันนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมนะครับก็สมราคากับที่พวกเขาเป็นเต็งอันดับต้นๆในรายการนี้นะครับแล้วก็จุดที่ผมว่าเป็นคีย์สำคัญไม่แพ้กับการที่โดนใบแดงของ โรมาเนียไปเลยเนี่ยผมให้เป็นการเปลี่ยนตัวของซานติเดเนียนะครับที่ผมมองว่าเปลี่ยนเข้าล็อกเข้าเป้าทุกจุดเลยนะครับอย่างชุดแรกที่ลงมาเนี่ยมอโร่กับเฟอร์นันเดสลงมาตั้งแต่พักครึ่งเนี่ยก็ได้ลงมาวอร์มก่อนเพื่อนแล้วนะครับมอโร่เนี่ยพอ ในช่วงท้ายเกมเนี่ยยิ่งปั่นป่วนได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับอย่างเฟอร์นันเดสลงมาเนี่ยก็เป็นคนที่ยิงด้วยนะครับชุดแรกถือว่าได้ผลทั้ง2คนอย่างชุดที่2ลงมามิเกลยอริกิซ่าชัดเจนนะครับลงมาเป็นคนยิงจุดประกายตีเสมอมาก่อน 1-1 นะครับแล้วโดยรวมลงมาแทน ทำหน้าที่ตัวคุมจังหวะเบนาร์ดตูเนเต้กัปตันทีมชุดนี้เนี่ยไม่เสียบทเพลงด้วยนะครับเลยคิดว่าโอ้โหมันเปลี่ยนอะไรจะเข้าล็อกเข้าเป้าได้ดีขนาดนี้นะครับ ตัวที่4เคซุสโรดริเกสนะครับลงมาแทนดิเอโกโลเปสที่โลเปสวันนี้เล่นได้ดีไหมก็ได้ดีระดับหนึ่งนะครับเหมือนกับว่านวดก่อนแล้วก็โรดริเกสเนี่ย ลงมาเป็นตัวที่เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยลงมาก็ยังดูจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเลี้ยงติดเลี้ยงติดแต่พอเนี่ยมาเอาจนได้เนี่ยก็คือจังหวะที่เปิดเข้าไปแล้วก็นั่นแหละครับได้เป็นจนประตูแซงก็มีส่วนอีกคนหนึ่งนะครับส่วนตัวสุดท้ายอัลเบโตโมไรโลเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่แต่ผมว่าการเปลี่ยนแทนมาติโอโจเซฟเนี่ยในนาที 75ถือว่าเป็นจุดที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปโจเซฟเนี่ยพอยิงจุดโทษไม่เข้าแล้วเนี่ยก็เล่นดูจะขาดความมั่นใจทั้งเกมเลยนะครับแล้วความจริงมีโอกาสอีกด้วยนะครับที่เขาน่าจะมีโอกาสแก้มือได้นะครับที่เป็น open play แต่เขาก็ทำไม่ได้กันเพราะว่าเสียความมั่นใจไปพอสมควรวันนี้นะครับแล้วยิงเฟอร์นันเดสยิงได้ตัวสำรองเนี้ยตำแหน่งด้วยการชนกันโดยตรงด้วยเนี่ยก็น่าสนใจว่าเกมหน้าถัดไปเนี่ยก็มีโอกาสจะเบียดตำแหน่งของโจเซฟตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเนี่ยเป็นจุดดีเลยนะครับของสเปนเปลี่ยนตัวมาเนี่ย ขยายความเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแต่การเลือกในกลุ่มกำลังเชิงลึกเนี่ยก็เป็นจุดที่ดีของพวกเขาด้วยนะครับมันโชว์ให้เห็นเลยว่า ระบบลีกการพัฒนาเยาวชนของพวกเขาเนี่ยก็ทำได้อย่างดีเลยนะครับ คือเห็นได้ชัดเลยว่า ชาติที่เขาแบบถ้าจะเป็นความเป็นเลิศในทุกๆชุดเนี่ยมันสามารถเห็นได้จริงๆนะครับเนี่ยอย่างสเปนชุดนี้อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะครับว่า ตัวบาเลนเซียที่ปั้นๆกันมาเนี่ยแม้ว่าจะดันแบบบาเลนเซียแบบไม่แฟนๆไม่อยากให้ดันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยากให้ บาเลนเซียเป็นจอมทุ่มหมดเนี่ยนะครับอย่างที่รู้กันว่าปีเตอร์ลิมก็ไม่ใช่เจ้าของที่ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแต่อย่างเงี้ยเห็นชุดเนี้ยมอสเกล่าทาเดกาเกล่าโลเปสแก๊งบาเลนเซียเนี่ยถือว่าเป็นตัวแกนหลักของ ชุดนี้สเปนเลยนะครับแล้ววันนี้ทำหน้าที่กันได้ดีทุกคนด้วยนะครับอย่างมอสเกล่าเนี่ยได้แอสซิสต์ด้วยนะครับแล้วคิดว่ามีโอกาสเป็น man of the match วันนี้ได้เลยนะครับอย่างทาเรกาก็ยิงประตูในเกมที่แล้วนะครับเกล่านี่ไม่ต้องพูดถึงโคตรเด็ดนะครับ เป็นตัว box to box ที่ไปทุกที่ของสนามในทั้ง2เกมนะครับถือว่าโอ้โหแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันพูดตรงไหนก็มีแต่จุดดีนะครับของสเปน ในชุดนี้นะครับ ถ้าพูดถึงจุดอ่อนเนี่ยผมก็เห็นจุดเดียวจริงในชุดนี้ของสเปนนะครับคือทางฝั่งซ้ายก็คือ เครัตมาตินที่หายไปนี่แหละครับบูเอโน่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ในแง่เกมรับเนี่ยผมว่ายังดูมีบาดแผลแล้วถ้าสมมติจะมองในเชิงลึกเนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนใครเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีตำแหน่งธรรมชาติเท่าไหร่ผมว่าจะเป็นจุดอ่อนเดียวของสเปนในชุดนี้นะครับ ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับมีตำแหน่ง spare 2คนต่อตำแหน่งหมดนะครับแล้วก็ความหลากหลายในเกมรุกมีด้วยตอนแรกคิดว่าจะตันๆนะครับเล่นปีกเปิดเข้าไปอย่างเดียวไม่นะครับมียิงไกลมีจังหวะเจาะแนวลึกอะไรเงี้ยนะครับที่ทำได้ดีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อาจจะมองว่าเป็นห่วงก็คือตำแหน่งเบอร์10นะครับที่2เกมมานี้เนี่ย ยังไม่เห็นตัวแทนของเฟอร์มินโลเปสที่ดีเท่าไหร่นะครับทั้งตอเร่แล้วก็โมเรโลทั้ง2เกมที่ลงมาเนี่ยยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนจากแบ็กซ้ายก็ได้นะครับแต่ก็ผมมองว่าสเปนนะครับโดยรวมพวกเขาเป็นการเล่นเท้าสู่เท้าเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าครองบอลไว้ได้กับตัวเนี่ยมันก็อาจจะลดจุดอ่อนอะไรไปได้พอสมควรนะครับอย่างน้อยพอมันครองบอลได้อะไรเงี้ยนะครับ ภาพรวมสเปนก็ประมาณนี้นะครับส่วนทางฝั่งโรมาเนียวันนี้ก็ ผมมองว่าพอๆกับสโลวาเกียเกมที่แล้วเลยนะครับคือ เป็นชาติที่เล็กๆลงเกรดรองลงมาประมาณนี้จะมีช่วงเวลาที่เล่นได้ดีอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่จะเล่นยันให้อยู่90นาทีเนี่ยจะทำได้ไม่สุดทางสักทีนะครับชาติประมาณนี้จะมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับอย่างวันนี้โรมาเนีย3ก็ถือว่ามาตาม game plan ที่ตัวเองต้องการได้ดีเลยก็คือมานำเร็วนะครับแล้วก็เล่นเกมรับอย่างอดทนซึ่งก็ทำได้ดีมาตลอดนะครับแต่เกมเนี่ยก็มาพังมาเสียแผนตอนในช่วง10นาทีสุดท้ายที่โดนใบแดงไปนั่นแหละครับที่ ผมมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมวันนี้เลยเพราะว่านอกนั้นเนี่ยผมว่าเขาเล่นได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็อีกจุดสำคัญที่ผมมองว่า เขาน่าจะ ทำได้ดีปิดเกมได้ในนาที78จากกาเมนี่ที่ยิงหลุดเสาไปนะครับลูกนั้นก็ น่าเขกกระโหลกแทนทางฝั่งโรมาเนียเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าลูกนั้นเป็น 2-0 เนี่ยสเปนอาจจะกลับมาไม่ได้ก็เป็นได้นะครับแต่พอทำไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเกมอีกหน้าหนึ่งไปเลยจากสกอร์ที่ออกมาในวันนี้นะครับก็ต้องโทษตัวเองครับสำหรับทางโรมาเนียนะครับพวกเขาก็ถือว่าน่าจะต้องจอด ในการเข้าสู่รอบต่อไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า2เกมผ่านไปแล้วก็มี0คะแนนแบบนี้เนี่ยก็น่าจะยากละในการเข้าสู่รอบถัดไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ คุยหลังเกมวันนี้นะครับส่วนโปรแกรมหน้านะครับมา ดูกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับทางฝั่งสเปนเนี่ยเดี๋ยวจะทำบิ๊กแมตช์กับทางอิตาลีนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันด้วยว่าคืนนี้อิตาลีจะผ่านค่ำคืนนี้ไปด้วยสภาพแบบไหนนะครับถ้าสมมติเข้ารอบด้วยกันแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการ rotation ด้วยกันนัดหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็ไปดูในรอบ8ทีมดีกว่าอาจจะเป็นการเลือกคู่แข่งในรอบหน้าต่อไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคู่แข่งบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับมีโอกาสที่ไม่อังกฤษก็เยอรมันจะเข้ารอบถัดไปในกลุ่ม B นะครับแชมป์กลุ่มนี้หรือว่ารองแชมป์กลุ่มเนี่ยจะไปไขว้เจอที่1จะไปเจอที่2ของกลุ่ม B ส่วนที่2ของกลุ่ม A เนี่ยจะไปเจอที่1ของกลุ่ม B นะครับซึ่งจะไม่พ้นอังกฤษหรือเยอรมนีแน่ๆจากการคาดการณ์ของผมนะครับซึ่งผมมองว่า มันก็ยากทั้งคู่นะครับแต่ ผมมองว่าสเปนนะใครก็ได้นะครับชั่วโมงนี้ก็ คิดว่าน่าจะอาจจะ rotation เกมหน้านะครับที่เจออิตาลีเนี่ยแล้วก็ไปลุ้นเอาว่าเกมรอบ8เจอใครนะครับต่อไปก็อาจจะเป็นการลองตัวด้วยนะครับตรงผู้เล่นที่ฟอร์มไม่ดีต่างๆในโจเซฟ อาจจะลองโรเบโต เฟอร์นันเดสไหมอะไรเงี้ยครับเบอร์ซิตให้โอกาสโมไลโลไหมหรือคนอื่นๆได้ลงแล้วก็ทางแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะหาตัว spare เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาแทนถ้าสมมติว่าบูเอโนหายไปอีกหนึ่งคนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็มาตามกันต่อเกมสเปนกับอิตาลีนัดหน้านะครับ แล้วก็สโมสรโลกเดี๋ยวก็เตะวัน พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมน่าจะทำเริ่มที่ซิตี้คู่แรกนะครับเดี๋ยวพวก บาเยิร์นเปเชผมขอพักผ่อนไปก่อนในช่วงนี้นะครับเพราะมันยังรอบแรกๆอยู่เดี๋ยวไปทำเน้นรอบลึกๆดีกว่าสำหรับคัพเวิลด์คัพนะครับเพราะว่าถ้าทำทุกคู่เนี่ยตายแน่นะครับ สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้วันนี้ก็คิดว่าขอจบที่มานี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลนะครับคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ